สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค นะครับผม ช่วงนี้หวยนะครับผมก็ได้เลื่อนไปเป็นวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกแล้วนะครับผมหนึ่งงวด อ่าก็คงจะเลื่อนไปเป็นงวดที่สามนะครับ งวดล่าสุดก็เป็นวันที่ สิบหก พฤษภาคมเอ้ยมีนาคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เลื่อนข้ามไปสามงวดเลยนะครับผมก็ไปออกในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นนะครับผมข้อมูลที่ลงทั้งหมดนะก็เริ่มจะไม่ชัวร์นะครับผมเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านก็จงนะครับผมใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับผม ไม่แนะนำให้นำสูตรไปใช้งานนะครับผมคอยเก็บข้อมูลกันไปดู สูตรไหนที่นะครับผมเดินค่อยนำไปใช้งานในงวดถัดไปนะครับผมส่วนสูตรไหนหลุด ก็ทิ้งไปนะครับผม วันนี้ก็จะมาลงข้อมูลสูตรหลักสิบบนนะครับ <coughs> ก็เป็นสูตรหลักสิบบนแบบห้าตัวจำนวน <coughs> สถิติยี่สิบสามงวดนะครับ เป็นสูตรที่หนึ่งแล้วก็จะมีสูตรที่สองนะครับผม วันนี้ก็จะมา จับหลักสิบนะครับผมจำนวนสองสูตรก่อนอื่นเรามาดูวิธีการคำนวณสูตรหลักสิบบนกันก่อนนะครับผม ใช้หลักแสนจำนวนสองครั้งนะครับผมหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบ อ่ะโทษทีนะครับผมหลักสิบข้อหนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็ หลักสิบข้อสองอ่ะโทษทีนะครับผมข้อสี่หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ อ่ะไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผมพูดผิดพูดถูกอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้หลักแสนจำนวนสองครั้งนะครับ หลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็หลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นะครับ งวดที่หนึ่งนะครับผมได้เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสองได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับผม แล้วก็บวกนะครับเก้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดเอาแต่ตัวทดคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้เท่ากับสามนะครับสามบวกสองคงที่ได้เท่ากับห้า ห้านะครับบวก หนึ่งนะครับผมอันนี้เลขหนึ่งนะครับหนึ่งคงที่ได้เท่ากับหกนะครับงวดที่หนึ่งนะครับเก้า หนึ่ง สาม ห้า หกนะครับหลักสิบบนสามตัวบนออกสาม สาม หนึ่งนะครับหลักสิบก็เป็นเลขสามนะครับผม ก็จะคำนวณนะครับผมต้นงวดให้ดูสอง สองงวดนะครับแล้วก็ท้ายงวดเลยเพราะว่า เราจะคำนวณกันอยู่ที่สองสูตรนะครับผม ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกสามเท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสามเท่ากับสิบหก สิบหกบวกสองเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสามได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกสองได้เท่ากับสามสิบสองนะครับสองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งได้เท่ากับเก้านะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนก็ออกสาม สอง สี่นะครับผมก็เข้าที่เลขสองหลักสิบบนก็ถูกเป็นงวดที่สองนะครับผม ก็ถูกไล่ลงมานะครับผมจนถึงงวดที่ผ่านมานะครับผมก็คืองวดวันที่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็จะได้เท่ากับแปดบวกแปดเท่ากับสิบหกนะครับสิบหกบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับห้าสิบสี่นะครับห้าสิบสี่บวกแปดได้เท่ากับหกสิบสอง หกสิบสองบวกสองได้เท่ากับหกสิบสี่นะครับ อ่านำสองไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับหก หกบวกสองได้เท่ากับแปด แปดบวกสองได้เท่ากับสิบ สิบบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนงวดที่ผ่านมานะครับผมสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็คือ สี่ สี่ หกนะครับ <coughs> หลักสิบบนเป็นเลขสี่ ก็ถูกเป็นงวดที่ยี่สิบสามนะครับผมสำหรับสูตรนี้ ก็เก็บเป็นข้อมูลนะครับผมไว้ดูในงวดถัดไปนะครับผมพูดตรงๆงวดนี้ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมนำไปใช้งานกันนะครับผมให้เก็บเป็นข้อมูล เพื่อที่จะรอผลนะครับผมในงวดวันที่ <coughs> สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับ มาดูในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับได้เท่ากับห้าบวกห้าเท่ากับสิบ สิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสี่เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกสองได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกศูนย์ได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสองได้เท่ากับสามสิบหกนะครับ นำหกไปบวกสองคงที่ได้เท่ากับแปดนะครับแปดบวกสองคงที่ได้เท่ากับสิบเอาแต่ตัวทดคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้เท่ากับสองนะครับแล้วก็สองบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสาม ก็จะได้นะครับหลักสิบบนในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็คือ หกแปดศูนย์สองสามนะครับ <coughs> ก็เป็น สูตรที่หนึ่ง มาดูสูตรที่สองกันต่อนะครับ สูตรที่สองใช้วิธีการคำนวณนะครับผม สูตรนี้ก็มีสถิติอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดงวดนะครับผมก็มีสถิติอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดงวด มาดูนะครับผมสูตรที่สองกันนะครับ วิธีการคำนวณใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับผมหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับผม งวดที่หนึ่งนะครับศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกห้าได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสามได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสามสิบแปด สามสิบแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเก้านะครับ นำเก้าไปบวกด้วยนะครับผม สาม เก้าบวกสามได้เท่ากับสิบสองนะครับผมสองบวกหนึ่งได้เท่ากับสาม สามบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่นะครับผมแล้วก็นำสี่ไปบวกสามคงที่ได้เท่ากับเจ็ดนะครับ งวดที่หนึ่งนะครับผมได้หลักสิบบนนะครับก็คือเก้า สอง สาม สี่ เจ็ดรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกห้า สอง หกนะครับหลักสิบบนก็เป็นเลขสองนะครับก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อมางวดที่สองนะครับผมเก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสองเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกแปดได้เท่ากับ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกหนึ่งได้เท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่สิบหกนำหกไปบวกสามคงที่ได้เท่ากับเก้านะครับผมแล้วก็เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเอาแต่ตัวทดคือเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งบวกสามคงที่ได้เท่ากับสี่ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับผมก็ออกสี่ หก หนึ่งนะครับก็เข้าที่เลขหกหลักสิบบนก็ถูกเป็นงวดที่สองนะครับ อ่ะต่อมานะครับผมเราก็มาดูงวดที่ ผ่านมานะครับผมก็คืองวด อ่าวันที่สิบหก มีนาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสามกันนะครับ ก็จะได้เท่ากับแปดบวกเจ็ดนะครับผมได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสามได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกแปดได้เท่ากับ ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกแปดได้เท่ากับสามสิบแปด สามสิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกแปดได้เท่ากับสามสิบสาม สามสิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบสี่นะครับนำสี่ไปบวกสามคงที่ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับเก้า เก้าบวกสามคงที่ได้เท่ากับสิบสองนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบนก็ออกสี่ สี่ หกก็เข้าที่เลขสี่หลักสิบบนก็ถูกเป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ งวดที่วันที่นะครับยี่สิบอ่าโทษทีนะครับผมงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเราก็มาดูกัน ก็จะได้เท่ากับห้าบวกศูนย์เท่ากับห้านะครับห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหก สิบหกบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกศูนย์ได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบสองนะครับ นำสองไปบวกสามคงที่ได้เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับหก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ได้เท่ากับศูนย์นะครับ ก็ได้นะครับเด่นหลักสิบบนก็คือสองห้าหกเจ็ดศูนย์ <coughs> มาดูสูตรการคำนวณนะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สามหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ ก็มาดูทั้งสองสูตรนะครับผม หลักสิบบนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับผมหลักสิบบน สูตรที่หนึ่งนะครับหกแปดศูนย์สองสาม หกแปดศูนย์สองสามนะครับผมแล้วก็สูตรที่สอง สองห้าหกเจ็ดศูนย์ สองห้าหกเจ็ดศูนย์นะครับ ตัวเลขที่ชนกันนะครับผมสองสูตรนี้ก็มีเลขหกนะครับ เลขสอง แล้วก็เลขศูนย์นะครับผมก็จะเป็น เด่นหลักสิบบนนะครับผมชนกันอยู่สามตัวก็จะเป็นหกสองศูนย์นะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมในการนำไปคิดและก็คำนวณเพื่อประกอบการซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของท่านเองนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะลงสูตรหวยกันห่างๆนะครับผมทุกสูตรที่ลงก็ให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับผมนำไปเก็บเป็นข้อมูล นะครับสูตรไหนที่เดินให้นำไปใช้งานนะครับผมส่วนสูตรไหนที่หลุดก็ให้ทิ้งกันไปนะครับผมงวดนี้ก็หวั่นๆกันอยู่นะครับผม เป็นไปได้ก็ควรจะงดกันนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยความหวังดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็เป็นสูตรหลักสิบบนชนกันสองสูตรนะครับผม อ่า คลิปหน้าก็คงจะเป็นหลักหน่วยนะครับผมแล้วก็คงจะเป็นสูตร ทั่วๆไปนะครับผมสูตรเลขเด่นบ้างนะครับผมสามตัวบ้างนะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมว่าสูตรไหนที่นะครับเดิน ผ่านการใช้งานก็ควรที่จะเก็บนำไปใช้งานส่วนไหนที่หลุดนะครับก็ให้ทิ้งกันไป ก็หวังว่าทุกๆสูตรที่ลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ